ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าผู้ผลิตเนี่ยมันมีหน้าใหม่เข้ามาเมื่อกี้ที่ถามตอนแรกก็คือมีผู้ผลิตจีนเข้ามา หลายรายมากนะครับแต่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นมากกว่า10รายเข้ามาสิ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอนตลาดเปลี่ยนไป ผู้ผลิตหรือผู้ขายด้วยกันเขาก็คงจะสู้กันแบบดุเดือดแล้วก็ ต่อสู้กันพอสมควรผมเรียกว่าคือแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยดีกว่า ผมว่า NETA อาจจะประสบประเด็นการแข่งขันในจีนที่สูง ก็เลยทำให้ยอดขายในจีนซึ่งเป็นยอดขายที่เขาต้องพยายามทำให้ได้เนี่ยมันลดลง มันก็มีความเสี่ยงพอสมควรสำหรับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพก็มีกลุ่มที่เขาลังเลแต่ก็กลุ่มหนึ่งก็คิดว่าก็คือจะต้องดูบริษัทให้มั่นใจมากกว่านี้แต่ถามว่ามีผลไหมแน่นอนย่อมมีผลบ้างนะครับไม่บอกไม่มีผลคงเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าก็กระทบอาจจะเรื่องของความเชื่อมั่นของรถฝั่งค่ายจีนบ้างนะครับ ผมว่าเรามาได้ถูกทางเลยแหละ นะครับคือการที่เราเตรียมพร้อมแล้วเราก็มีผู้ผลิต นะครับ แล้วเราก็เห็นแล้วว่า EV ในโลกนี้ครึ่งนึงมาจากประเทศจีนคือการเป็นผู้นำแน่นอนมันก็ต้องมีความเสี่ยงก็อย่างที่เราเห็นว่าเราเกิดเคสแบบอย่าง NETA เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นผู้นำอ่ะมันเดินก่อนมันก็เจ็บก่อนแต่ถามว่าแต่ถ้าเราเดินไปก่อนแล้วเราเดินได้อย่างดีเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังถือว่าในมุมของความเป็นผู้นำเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเราก็ยังเป็นผู้นำในอาเซียนแต่ว่ามันก็มีประเด็นต่อนะประเด็นต่อก็คือว่า รถยนต์จากประเทศจีนส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาก็มีประเด็นว่าชิ้นส่วน ส่วนใหญ่ยังไม่ใช้ในประเทศ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้องมาดูกันต่อว่าเราจะแก้ไขประเด็นเหล่านี้ยังไงต่อ ถ้าดูตลาดตัว EV นะครับ ตัวรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นตัวเลขสำคัญมากเลยนะครับแล้วก็ ประเทศที่มีการใช้มากที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นประเทศจีน นะครับก็มีค่าเฉลี่ยที่สูงมากนะครับการใช้นะมีสัดส่วนของการใช้เนี่ยอย่างตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ถึง 40% เลยก็คือสัดส่วนตลาดเนี่ย 40% ของรถทั้งหมดนะครับแล้วก็ยุโรปเองก็อาจจะยังไม่ถึงใกล้ๆ 20% นะครับประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ ปีที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 13% นะครับก็หมายความว่าถ้าคน100คนที่ซื้อรถใหม่เนี่ยนะครับ13 คนเนี่ยก็จะซื้อตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับปีนี้ก็ดูตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกนะครับในสัดส่วนของการใช้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราเห็นตัวเลขครึ่งปีเนี่ยก็ในจำนวนรวมเนี่ยประมาณเกือบ 80,000 คันแล้วนะครับถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วซึ่งทั้งปีเนี่ยก็ประมาณ 80,000 คัน ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เติบโตค่อนข้างมากเลยนะครับในส่วนของตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับอันนี้ในส่วนของรถยนต์นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มอื่นเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะยังช้าอยู่นะถ้าเป็นอย่างพวก ตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าในกลุ่มที่เป็นรถบรรทุกอย่างเงี้ยก็ยังหรือรถเมล์อะไรเงี้ยก็ยังมีสัดส่วนที่น้อยอยู่นะครับ
ค่ะตอนนี้มีแบรนด์รถยนต์ EV เข้ามาทำตลาดในไทยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีสัดส่วนเป็น EV จีนเยอะไหมคะอาจารย์
เกิน 25 แบรนด์ที่เห็นอยู่ในตลาด แล้วก็เป็น แบรนด์จากจีนเนี่ยเกินครึ่ง นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเกินครึ่ง
การใช้ตอนนี้จำนวนเป็นเท่าไหร่บ้างคะ
ก็ถ้าดูตัวเลขครึ่งปีนะครับมกราจนถึงมิถุนาตอนนี้ ก็ตัวBEV เนี่ยก็เกือบ 70,000นะประมาณ 69,000 แล้วก็ตัวไฮบริดเนี่ยก็ประมาณ 72,000 ในขณะที่เป็นตัว PHEV เนี่ยก็10,000 กว่า นะครับ ถ้าแยกเฉพาะตัวที่เป็น รถยนต์ไฟฟ้า BEV เนี่ยรถยนต์ที่เป็นรถยนต์นะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 59,000 อะไรเงี้ย 50,000 นะครับ ก็ถือว่า สัดส่วน BEV ก็เพิ่มขึ้นนะครับเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็แต่ว่า คนก็ยังนิยมไฮบริดมากกว่าตัว BEV อยู่นะครับค่อนข้าง สูสีคู่คี่กันมากเลยนะระหว่างตัวไฮบริดกับตัว BEV นะครับตัวไฮบริดเองเนี่ยก็มากกว่าตัว BEV อยู่ไม่มากนะครับ มากกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะที่ตัวที่เป็น PHEV เนี่ยก็คือค่อนข้างจะน้อยมากระดับหมื่นคันเท่านั้นเองนะครับอันนี้พูดถึงมกราจนถึงมิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็ไฮบริดก็ยังเยอะกว่าแต่ว่าก็แข่งขันกันสูสีมากเลยถ้าปีก่อนเมื่อสัก2ปีก่อนเนี่ย BEV เนี่ย มีเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าปีที่แล้วก็ไฮบริดก็กลับมาเยอะกว่าทั้งปีแต่ตอนนี้ก็ไฮบริดก็ยังเยอะกว่าแต่ก็สูสีมากห่างกันนิดเดียวในตัวเลขนะครับแต่ว่าถ้าไปดูตัวลงไปลึกนิดนึงถ้าแบ่งกลุ่มประเภทเป็นรถยนต์เนี่ยตัวไฮบริดก็ยังสูงกว่าในส่วนของรถยนต์นะครับแต่ถ้าดู
ค่ะ
BEV ทั้งตลาดเพราะว่าถ้าเราพูดถึง BEV มันมีทั้งในส่วนที่เป็นรถยนต์แล้วก็มีทั้งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงการผลิตในไทยเนาะบ้านเราก็มีมาตรการ EV 3.0 ถึง 3.5 ตอนนี้กระแสการเข้ามาตั้งฐานผลิตของ EV จีนในไทยเป็นยังไงบ้างคะ
คือถ้าเราดูเรื่องของการผลิตเนี่ยตอนนี้เนี่ย ทุกบริษัทที่ขอที่เราเรียกว่า EV 3.0 เนี่ยแล้วก็ 3.5 เนี่ยนะครับก็คือเขาต้อง มีแผนการผลิตในประเทศนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจกับ EV 3.0 เนี่ยก็คือช่วงแรกของ EV 3.0 เนี่ยเมื่อสัก2ปีที่แล้วเนี่ย คือสามารถนำเข้ามาได้ก่อน นะครับแต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เขาต้องผลิตในประเทศ นะครับเขาถึงจะได้เงิน subsidy นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็น คนที่นำกลุ่มแรกเลยที่เป็นบุกเบิกเข้ามาเนี่ยตอนนี้เขาก็ตั้งโรงงานกันแล้วและคนที่ขอ 3.5 เนี่ยเองก็เริ่มที่จะต้องวางแผนตั้งโรงงานแล้ว ทีนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขที่แต่ละบริษัทเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาประกาศมาว่าเขาจะผลิตกี่คันเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวเลขรวมหมดเลยนะครับที่จะผลิต BEV ได้เนี่ยก็เกิน 500,000 คันแล้วคือตัวความสามารถในการผลิตนะ นะครับแต่ว่าการที่จะผลิตได้จริงๆเนี่ยอันนี้ปีนี้นะก็ต้องเดี๋ยวต้องตามดูว่าปีนี้ตัวเลขเท่าไหร่นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่แค่ระดับ BEV ยังระดับอยู่แค่ผลิตในประเทศแค่ 10,000 คันเท่านั้น แต่ว่าปีนี้ก็น่าจะผลิตเพิ่มขึ้นพอสมควรเพราะว่าเขาต้องผลิตชดเชย จากที่ขายในประเทศเนี่ยนะครับ ให้ได้ 1.5 เท่าในปีนี้นะครับถ้าทำไม่ได้ปีนี้ต้องไป 3.5 เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 2 เท่าด้วยงั้นปีนี้เนี่ยก็หลายบริษัทก็คงจะพยายามที่จะ พยายามจะผลิตแล้วก็ขายในประเทศให้ได้มากที่สุดหรือไม่งั้นก็ต้องส่งออกนะครับตอนนี้เราก็เห็นคือสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกัน ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลก็ส่งเสริมให้เกิดการ ใช้แล้วก็ผลิตไอตัวรถยนต์ไฟฟ้า BEV ในประเทศนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ที่เราเรียก EV 1.0 2.0 เนี่ยจริงๆมันก็มีการส่งเสริมตั้งแต่ตัว Hybrid Plug-in Hybrid มาโดยตลอดครับแต่ว่าตัว EV 3.0 เนี่ยอาจจะเป็นที่เน้นที่ตัว BEV เป็นหลักใช่ไหมทีนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็เห็นว่าผู้ผลิตเนี่ยมันมีหน้าใหม่เข้ามาเมื่อกี้ที่ถามตอนแรกก็คือมีผู้ผลิตจีนเข้ามา หลายรายมากนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นมากกว่า10รายเข้ามานะครับทีนี้ สิ่งที่ เปลี่ยนไปแน่นอนตลาดเปลี่ยนไป ก็คือเดิมเนี่ยถ้าในกลุ่มรถยนต์เนี่ยตลาดของส่วนใหญ่เนี่ยคือบริษัทที่ขายอยู่เนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นบริษัทฝั่งทางด้านญี่ปุ่น นะครับเขาก็จะเน้นทำตลาดที่เป็นรถน้ำมัน ICE แล้วก็รถที่เป็นไฮบริดเป็นหลักนะครับแต่พอช่วง 2-3 ปีนี้ตลาด BEV มัน มีจากประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่เข้ามาแล้วก็มีฝั่งยุโรปมีเกาหลีด้วยนะมาขายคือพูดง่ายคือ ไม่ได้บริษัทเป็นผ่าน distributor ไม่ได้มาขายเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้บริษัทแม่เนี่ยเข้ามาทำตลาดเองแล้วนะครับเราก็เห็นเลยว่าบริษัทอย่างจีนหรือเกาหลีเขาก็มองโอกาสว่าถ้าเกิดเขามาขายรถตัว BEV หรือไฟฟ้าเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสเข้ามาในตลาดไทยซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาก็ไม่ได้เข้ามาเลย
อืม
นะครับในส่วนของ ตลาดเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่าเดิมเนี่ยผู้บริโภคก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับรถค่ายจีนเหมือนกับพอใน 2-3 ปีนี้มันก็มีทั้งคนที่ชื่นชอบและคนที่อาจจะยังลังเลอยู่ก็มีพอสมควรในฝั่งของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ นะครับแต่ก็มีการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับมีการแข่งขันเรื่องราคาซึ่งเมื่อก่อนรถยนต์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคือเวลาที่จะลดราคาหรือเปลี่ยนราคาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานปีหนึ่งลดสักครั้งหนึ่ง หรือว่าต้องมีminor change มีอะไรเข้ามาแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ราคาเนี่ยเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะ6 เดือนก็เริ่มมีการเปลี่ยนราคาแล้วนะครับหรือว่าพอเขาเริ่มรู้สึกว่าประกาศมาคร่าวๆขายไม่ได้เขาก็ปรับเปลี่ยนราคาด้วยเพื่อให้ตอบกับความต้องการของผู้บริโภคจริงๆแต่มันก็มีทั้งส่วนข้อดีและข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับ ในฝั่งจีนเองก็มีประเด็นเรื่องของตลาดที่มันถดถอยอยู่บ้าง นะครับก็เลยทำให้ ต้องมีการที่จะ แข่งขันกันราคาที่นู่นและประกอบกับส่วนหนึ่งที่มาในเมืองไทยก็เหมือนกันเพราะว่ามาจากกลุ่มค่ายเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการต่อสู้ราคากันแล้วก็ ผมเรียกว่าคือแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยดีกว่าก็คือเรียกว่าต้องเรียกว่าเวลาที่เจ้าใหม่มาใหม่แล้วมีโมเดลมาใหม่เนี่ยเขาก็จะต้องทำการเปรียบเทียบหรือเรียกว่า benchmark กับ ไอ้คนที่มาอยู่แล้วในตลาดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าสเปครถเนี่ยมันตอนนี้มันพูดกันด้วยเทคโนโลยีใช่ไหมว่าขนาดแบตเตอรี่ที่วิ่ง ขนาดระยะทางที่วิ่งได้จากขนาดของแบตเตอรี่นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของเวลาในการชาร์จพวกนี้คือถ้าเป็นในที่เรียกว่า segment คือกลุ่มรถเดียวกันเช่นเป็นกลุ่ม SUV เหมือนกันอย่างเงี้ยช่วงแรกเลยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็น SUV มากเลย กลุ่มนี้เนี่ยเวลาเขาเข้ามาใหม่เขาก็จะต้องดูว่าเอ๊ะแล้วตัว Product เขาเองอ่ะตัวรถยนต์เนี่ย แบตเตอรี่เขาดีกว่าตัว Product ที่อยู่ในตลาดหรือเปล่าถ้าของเขาเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกันเงี้ยเขาก็ต้องพยายามสู้ด้วยราคาก่อนนะครับเพราะว่า ความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ก็ยังดูไม่ค่อยแตกต่างกันในแบรนด์จีนที่เข้ามาก็อาจจะมีบางยี่ห้อนะที่เขาแบบเป็นครึ่งมา premium segment หน่อยเขาก็พยายามที่จะสู้ด้วยราคาด้วยเพราะว่าจะทำพูดง่ายคือเรียกลูกค้าไปให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาตั้งราคาสูงเนี่ยเขาอาจจะไม่ชนะในตลาดนี้สำหรับผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างดีก็คือหมายความว่ามี product ให้เลือกเยอะเลย ถ้าในกลุ่ม segment นี้เรารู้ว่าเราจะใช้เงิน budget เท่าไหร่เนี่ย คราวนี้เรามีของให้เลือกแบบเยอะมากนะครับแต่ในมุมของผู้ผลิตเนี่ยก็แข่งขันกันในมุมคนขายเนี่ยก็แข่งขันกันดุเดือดมากแต่ว่าจะมีแรงกดดันอีกอันหนึ่งที่กลุ่มอุตสาหกรรมเขาก็คุยกันอยู่ก็คือในมุมที่ว่า เราต้องผลิตชดเชย 1.5 เท่า ใช่ไหมครับก็คือหมายความว่าจะขายในประเทศก็ได้หรือส่งออกก็ได้แต่ว่าตอนนี้ตลาดส่งออกมันก็ไม่ใช่เป็นตลาดที่ดีมากนักณปัจจุบันก็คือส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเน้นผลิตในประเทศนั่นแหละนะครับอาจจะมีส่งออกบ้างนะมีคนส่งออกด้วยนะแต่ว่าคนที่เพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดแรงกดดันด้วยในมุมที่ว่าเขาต้องผลิตชดเชยให้ได้ 1.5 เท่าภายในปีนี้ ถ้าเขาทำไม่ได้ในปีนี้เงื่อนไขมันคือโอเคขอยกเว้นได้ไปทำปีหน้าก็เข้า 3.5 แต่ก็โดน2เท่าอยู่ดีก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะในมุมหนึ่งผมก็คิดว่า คงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเราคงเห็นการ แข่งขันกันทางด้านราคาเนี่ย ใช้ว่าสงครามราคาแต่ผมมองว่าคือการ แข่งขันที่ดุเดือดของราคานะครับ ในมุมผู้บริโภคผมก็มองว่าได้ประโยชน์นะ เราไม่เคยเห็นรถที่มันราคาต่ำกว่าล้านแล้วก็มี option มีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายขนาดนี้ในตลาดมาก่อน
การใช้ EV ในไทยเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพูดถึงแบรนด์หนึ่งยักษ์ใหญ่ NETA เนาะที่เข้าสู่กระบวนการล้มละลาย ตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยถอดบทเรียนนิดนึงค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บ่งบอกถึงตลาดในไทยหรือความเชื่อมั่นยังไงบ้าง
โอเคขออนุญาตแบบเท้าความแบบยาวๆนิดหนึ่งก็คือย้อนไปถึงว่าเอ๊ะแบรนด์ NETA นี่มันมาได้ยังไงแล้วก็ ลักษณะของการทำธุรกิจเขาเป็นไงคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าจริงๆ NETA ชื่อแบรนด์เนี่ยแต่ว่าที่จีนเขาใช้ชื่อ Horizon เนี่ยนะครับ คือมันเป็นแบรนด์สตาร์ทอัพในประเทศจีน จีนเนี่ยส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะ มาตั้งแต่สมัยโอลิมปิกแล้วนะครับนานมากแล้วเป็น 20 ปีก็คือเริ่มจากรถเมล์ก่อน นะครับเขาก็ใช้รถเมล์เนี่ยเป็นรถเมล์ไฟฟ้าแล้วก็ รถแท็กซี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางเมืองเช่นเซินเจิ้นเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามีบริษัทอย่าง BYD เป็นบริษัทหลักในเมืองเซินเจิ้นนะแล้วตอนนี้รถแท็กซี่แล้วก็รถที่เป็นรถเมล์ก็เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเกือบหมด 100% แล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกที่ประเทศจีนเขาส่งเสริมตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่า คือเขาเองก็ตอนช่วงเมื่อสักก่อนหน้านี้สัก 15-20 ปีก่อนเขาก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันควรจะเป็นไฟฟ้า 100% หรือมันควรจะเป็นไฮบริดหรือจะเป็นอะไรแต่ว่านโยบายของจีนคือต้องมีพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง แต่สุดท้ายเขาก็ คิดว่าน่าจะเป็นตัว BEV นี่แหละตัวรถยนต์ไฟฟ้านี่แหละนะครับเพราะว่าเขามีตัวเทคโนโลยีคือมีผู้ผลิตแบตเตอรี่ในประเทศ นะครับ มันก็เกิดการสนับสนุนแบบ มากเลย ในของประเทศจีนคือตั้งแต่คนซื้อเนี่ย เราก็ได้เงินจากรัฐบาลกลาง เราก็ได้เงินจาก มณฑลนะครับเราก็ได้เงินจากเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำออกมาเยอะมากเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วก็มียี่ห้อเนี่ยเป็นพันยี่ห้อเลย นะครับมีตั้งแต่วิ่งความเร็วต่ำความเร็วสูงคือทุกคนผลิตมา เพื่อที่จะได้เงิน subsidy ตัวนี้ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลจีนก็รู้ว่ามันมีบางบริษัทแบบทำเพื่อที่จะ พูดง่ายคืออาจจะแค่มารับเงินแล้วก็ไม่ได้ผลิตจริงคือไม่ได้ขายจริงขึ้นมานะครับ จีนเองก็รู้แหละรัฐบาลก็รู้ก็พยายามที่จะ เรื่องเงื่อนไขของการ subsidy ก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีเงื่อนไขที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นนี้มันก็ทำให้บริษัทที่ไม่ได้เจ๋งจริงๆเนี่ยมันก็ ตายไปเพราะฉะนั้นจากเป็นพันบริษัทมันก็เหลืออยู่หลักร้อยแล้วก็จริงๆ NETA ก็เป็นหนึ่งที่เหลือรอดอยู่ในกลุ่มสตาร์ทอัพตรงนั้นนะครับก็คือถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า คือบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะไม่ได้มีบริษัทใหญ่มาหนุน แต่ว่า บริษัทที่ อย่างฉางอันก็ดีที่มามีแบรนด์ชื่อ Deepal มีอวตารเนี่ยพวกนี้คือบริษัทใหญ่ฉางอันนี่คือเป็นบริษัทระดับที่เป็นเรียกว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าอย่าง MG ที่มี SAIC มาเป็นบริษัทที่ อยู่บริษัทแม่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่าง JAC ที่ผลิตแบรนด์ Aion ผลิตแบรนด์อะไรเงี้ยคือบริษัทพวกนี้เขามีบริษัทที่ใหญ่ เป็นบริษัทแม่อยู่แต่อย่างตัวของ NETA เองเนี่ยที่เป็นแบรนด์ NETA เนี่ยเป็น Horizon ซึ่ง ก็ยังเป็นบริษัทที่ คือก็ระดมทุนได้เยอะอะแต่ว่าก็ในทุกการผลิตรถแล้วก็การขายรถยังขาดทุนอยู่ ต่อคันก็ยังอยู่จริงๆบางสตาร์ทอัพปัจจุบัน บางยี่ห้อก็ยังขาดทุนอยู่นะ ทีนี้ด้วยความที่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของ cash flow ที่ก็คือไม่สามารถที่จะ ระดมทุนมาเพิ่มได้
อืม
ในระหว่างที่บริษัทกำลังแบบประสบปัญหาว่า เรื่องการเงินตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกของสตาร์ทอัพ ที่เป็น tech startup เลย
อืม
นะครับ ผมว่า NETA อาจจะประสบประเด็นการแข่งขันในจีนที่สูง ก็เลยทำให้ยอดขายในจีนซึ่งเป็นยอดขายที่เขาต้องพยายามทำให้ได้เนี่ยมันลดลง ใช่ไหมแต่ว่าในบ้านเราจริงๆไม่ได้ยอดขายแย่นะก่อนที่จะประสบปัญหาเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ กระทบกันต่อมานะครับ คือผมว่าก็เป็นเรื่องที่ผู้บริโภคก็ต้อง เรียนรู้ พอสมควรในเรื่องของ background ของบริษัทหรือหมายถึงว่า เรียนรู้เกี่ยวกับ ว่าบริษัทเหล่านี้ที่ไปที่มาคือยังไง นะครับ มันก็มีความเสี่ยงพอสมควรสำหรับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพ นะครับถ้าเราไปดูอย่าลืมว่าบริษัทรถยนต์เนี่ยปกติเขาอยู่กันมาเป็น100 ปี นะครับแล้วก็การที่เกิดการ disrupt คือหมายว่า คือเราเกิดบริษัทใหม่ขึ้นมาเนี่ยโอกาสมันยากมากเลย คือถ้าไม่ใช่ช่วงนี้ที่เทคโนโลยีเปลี่ยนนะ โอกาสที่บริษัทใหม่ๆแบบนี้โอกาสที่จะเกิดก็ยากมากนะครับประเด็นก็คือว่าบริษัทเหล่านี้ จะสามารถที่จะไปถึงดวงดาวคือเป็นบริษัทที่แบบ ยั่งยืนได้จริงๆอันนี้ก็ผมว่าก็ต้องดูต่อที่ในมุมผู้บริโภคอ่ะก็คงต้องดูตรงนี้แล้วก็ ต้องศึกษาเยอะพอสมควรนะครับก็อาจจะไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่ ถ้าเรายังไม่ไว้ใจนะบางคนก็บอกไม่ไว้ใจเลย <laughs> ไม่ว่าจะจีนเจ้าไหนก็ไม่ไว้ใจเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็มีนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าฉันก็จะดูเป็นยี่ห้อยี่ห้อไปอย่างเงี้ยฉันก็มั่นใจว่าอันเนี้ยไม่ล้มแต่ว่าผมก็คิดว่าโอกาสที่จะล้มในบริษัทใหญ่ๆที่โดยเฉพาะพวกที่มีรัฐบาลถือหุ้นหรือว่าบริษัทที่เป็นบริษัท อย่าง BYD โอกาสที่จะล้มเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงเพราะเขาทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ในประเทศเขาเองเขาก็เป็นอันดับหนึ่งต้นๆในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดพูดไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย 100% ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็คงต้องดูแต่ว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าบริษัทที่อยู่มา100
อืม
ปีจะไม่ล้มนะ เราก็เห็นอยู่หลายรอบว่ามันก็เกิดการล้มควบรวมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าก็มีกลุ่มที่เขาลังเลแต่ก็กลุ่มหนึ่งก็คิดว่าก็จะไม่ก็คือจะต้องดูบริษัทให้มั่นใจมากกว่านี้
ค่ะ
แต่ถามว่ามีผลไหมแน่นอนย่อมมีผลบ้างนะครับไม่บอกไม่มีผลคงเป็นไปไม่ได้ นะครับแต่ว่าถามว่า จะทำให้กระทบตลาดโดยภาพรวมไหม คือ ผมว่า เรื่องของการใช้รถ EV เองเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่ได้มีแบรนด์เฉพาะประเทศจีนอยู่เดียว มันก็มีจากเกาหลีก็มีฝั่งยุโรปก็มีญี่ปุ่นมาขายด้วยนะตอนนี้ก็มีญี่ปุ่นเข้ามาขาย เพราะจริงๆถามว่ามันกระทบ ผมคิดว่าก็กระทบอาจจะเรื่องของความเชื่อมั่นของรถฝั่งค่ายจีนบ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันฝั่งค่ายจีนอีกที่เขาทำอยู่เขาก็ทำได้ดีพอสมควร นะครับก็ต้องให้เครดิตเขาในฝั่งนั้น นะแล้วก็มีค่ายอื่นในประเทศอื่น เข้ามา คือโดยรวมผมว่า ประชาชนหรือผู้บริโภคน่าจะ คือสามารถแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาได้ว่าโอเคอันนี้มันก็เกิดจากไอ้ตัวรถยี่ห้อนี้นะประเด็นคืออันนี้เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อเราต้องใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเราคิดว่าเราพร้อมแล้วเราก็จะดูได้เพราะว่ามีตั้ง31แบรนด์เนี่ย ใช่ไหมครับจากคือแต่ถ้าสมมติว่า มันมีอยู่31แบรนด์แล้วแบบโอ้หายไปเลย10แบรนด์เนี่ยโอ้โหเนี่ยผมเชื่อว่ากระทบแน่นอน
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีแบรนด์ที่2 3 4 5เป็นโดมิโนอันเนี้ยกระทบแต่วันนี้มันมีแค่1อัน
อืม
ที่ผลกระทบผมก็คิดว่าโดยภาพรวมของตลาดก็ยังโอเคอยู่ เพียงแต่ว่าโอเคก็ถ้าหวังว่ามันจะไม่เกิดต่อ
เราถือว่ารัฐบาลเป็นหนึ่งใน S curve ที่รัฐบาลพยายามผลักดันการใช้ EV ในไทยเนาะเรามาถูกทางไหมคะแล้วก็เทรนด์มันจะเป็นยังไงต่อไปนี้
ผมว่าเรามาได้ถูกทางเลยแหละ นะครับคือการที่เราเตรียมพร้อมแล้วเราก็มี เริ่มมีผู้ผลิตแล้วเราก็เห็นแล้วว่า รถยนต์ในโลก EV ในโลกนี้ครึ่งนึงมาจากประเทศจีนแล้วเราก็ได้ผู้ผลิตเข้ามาใหม่อย่างเช่นเป็นชาติจีนเกาหลีอย่างเงี้ย คือในแง่การลงทุนมันก็ช่วยอยู่แล้วนะครับในการลงทุนนะครับ ถ้าเราไม่ทำสิ คือมันผมว่าซีนาริโอมันน่าจะเป็นสถานการณ์น่าจะเป็นว่าถ้าเราไม่ทำแล้วเราปล่อยให้เป็นแบบเนี้ย ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ใช้แต่รถน้ำมันไฮบริดในขณะที่ประเทศทั่วโลกเขาไปรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว เราไม่มีการลงทุนเรื่องสถานีชาร์จเลย ใช่ไหมครับประชาชนไม่มีทางเลือกเลย วันนี้กลับเป็นว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ชาร์จไฟที่บ้านไม่ต้องไปปั๊มน้ำมันละแล้วก็ถูกกว่าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้สำคัญคือคนส่วนใหญ่ซื้อรถไฟฟ้าก็เพราะว่ามันถูกกว่า ถูกไหมคือถูกกว่าในแง่ของการใช้พลังงานนะครับ แต่ว่าเราเตรียมพร้อมก่อนก็ทำให้เราเป็นผู้นำจริงถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ยถือว่าเราเป็นผู้นำในอาเซียนเลย นะครับเป็นผู้นำในอาเซียนในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดการลงทุน นะครับมีผู้เล่นเข้ามาใหม่เป็น10รายเลย นะครับในการที่จะมาลงทุนเรื่อง BEV แน่นอนแหละมันกระทบกับผู้เล่นเดิม นะครับแต่ถ้าถามผมผู้เล่นเดิมเนี่ยก็อยู่ในตลาดมานานเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่า คุณก็ต้องสู้ต่อสู้กันด้วยเทคโนโลยีที่ผู้บริโภคต้องการ นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า ผู้บริโภคอ่ะเขา ไม่เชื่อมั่นเขาไม่ซื้อตัวเลขมันไม่โตแน่นอน มันก็จะโตถึงจุดหนึ่งแล้วก็หยุดไปหรือว่าตอนนี้มันก็ยังโตอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้มันหรือว่าสถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องมองกัน ไม่ต่ำกว่า5ปีถึง10ปีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยน ครับมันไม่ใช่แค่ตัวเราไม่ได้มองแค่ตัว EV นะ คือรถยนต์เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนมากกว่านั้นคือคล้ายกับว่าตอนสมัยเมื่อสัก30ปีที่แล้วเราใช้โทรศัพท์มือถือ นะครับแล้วก็คนก็ยังล้อเลียนอยู่ว่ารุ่นกระติกน้ำรุ่นอะไรใหญ่ๆจำได้ไหมฮะจนมันเกิดเป็นขนาดเล็กลง แล้วจนมาเมื่อสัก10ปีก่อนก็เกิดสมาร์ทโฟนขึ้นมา แล้วเราเรียกว่าสมาร์ทโฟนก็คือว่าจริงๆมันไม่ได้แค่ phone คือทุกวันนี้ลองถามว่าเราใช้โทรศัพท์เพื่อคุยโทรศัพท์ กับเราใช้โทรศัพท์เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราคิดว่าเราใช้ฟังก์ชันไหนมากกว่ากัน ผมว่าโทรศัพท์ในมุมโทรศัพท์เองก็มีอยู่แหละแต่ว่า ผมเชื่อว่าหลายคนก็คือใช้ในมุมโซเชียลมากกว่าใช่ไหมครับหรือในมุมที่มันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเรียกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ phone ละ ก็เหมือนกันรถยนต์เนี่ยมันกำลังอยู่ใน มันใช้งานมา100 ปีด้วย ICE แล้วเราก็เปลี่ยนไปให้มันเป็นไฟฟ้านะครับเหตุผลหลักก็คือจริงๆเหตุผลที่มันเกิดขึ้นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจาก ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อน ว่าเราอยากจะลดการใช้น้ำมันแต่รถยนต์ไฟฟ้ามันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าอันนี้มันเป็นเหตุผลหลัก ในช่วง 30-40 ปีที่คนพยายามทำมาโดยตลอดแต่ว่ามันเพิ่ง มาเกิดการ disrupt ในตลาดช่วง10 ปี ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ มันก็ในมุมของการเตรียมความพร้อมแบบนี้นะครับมันก็ทำให้ประเทศเป็นผู้นำ ในการที่จะเป็นฐานการผลิต EV step ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าสิแต่ต่อไปมันมีการพูดถึงเรื่องของการเป็น เคยได้ยินคำว่า connected and autonomous vehicle อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรถยนต์ไร้คนขับอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ในอเมริกาเทสลาก็ประกาศว่าฉันสามารถส่งรถ ตัวรถเทสลาเนี่ยวิ่งไปที่ผู้ซื้อได้เลยจากโรงงาน คือการเป็นผู้นำแน่นอน มันก็ต้องมีความเสี่ยงก็อย่างที่เราเห็นว่าเราเกิดเคสแบบอย่าง NETA เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นผู้นำอ่ะมันเดินก่อนมันก็เจ็บก่อนแต่ถามว่าแต่ถ้าเราเดินไปก่อนแล้วเราเดินได้อย่างดีเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังถือว่าในมุมของความเป็นผู้นำเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเราก็ยังเป็นผู้นำในอาเซียน แล้วเราก็มีพันธมิตรอย่างที่เขาเข้ามานะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาคือเขาแค่มาประกอบเท่านั้นเองแล้วผลิตในประเทศนี้อันนี้ต้องทำต่อ ตอนนี้มันมีค่ายจีนมากกว่า10ค่ายเนาะเขาก็น่าจะเรียนรู้ วัฒนธรรมการทำงานของไทยมากขึ้น นะครับ ลักษณะของผู้บริโภคด้วย นะ แล้วผมก็ยังคิดว่า คือ จีนเองด้วยบริบททาง ถ้าเราจะเห็นทางรัฐศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็เห็นว่า อาเซียนน่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศจีน เราน่าจะใช้เป็น ถ้าเขาอยากจะทำในการที่เขาจะเติบโตนอกประเทศจีนเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าอาเซียนน่าจะเป็นจุดที่เขาต้องดูแลพอสมควร ทั้งในแง่ของตัวรัฐบาลเอง ทั้งในแง่ของ บริษัทเอง ถ้าเขาทำตรงนี้ได้ไม่สำเร็จเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะไปสำเร็จที่อื่นก็ยากพอสมควร นะครับ พูดแบบนี้ก็หมายความว่าผมเชื่อว่า ด้วยการทำงานของจีนที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วนะ เรียกว่า resilient เนี่ยปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามลูกค้าตามเลย ผมว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ อาจจะทำให้เราเห็นรถบางค่ายในอดีตที่เราเคยเห็นอาจจะหายไปในตลาด ผมก็ยังเชื่อว่าบริษัทจีนเนี่ยน่าจะเป็นผู้นำเรื่องรถยนต์ ใน10 ปีข้างหน้า คือตอนนี้ถ้าเอาเป็นรถน้ำมัน คนก็ยังซื้อรถน้ำมันส่วนใหญ่ ก็ยังคนซื้อรถญี่ปุ่นอยู่ แต่ถ้าเราไปดูไฮบริด กับ BEV ผมคิดว่าตัวเลขใกล้กันมาก แต่ถ้าโดยรวมคนก็ยังซื้อญี่ปุ่นก่อนณปัจจุบัน แต่ผมว่าตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไป
อืมก็คือจะเปลี่ยนไปในช่วง10 ปีข้างหน้านี้
ผมว่าใน 5 ปีนี้ก็น่าจะเห็นชัดมากขึ้น แต่ว่า 10 ปีนี้อาจจะเป็นผู้นำในตลาดโลก